อย่าให้ใจกับผู้ชายที่มีนิสัยแบบนี้ ข้อหนึ่ง คนที่ไม่มีเวลาให้คุณเลย สาวๆคะถ้าเกิดว่าคุณมีแฟนแล้ว แล้วแฟนคุณเนี่ย เขาไม่เคยมีเวลาให้คุณเลย ไม่ว่าจะเป็นวันสำคัญอะไรก็ตาม ไม่เคยเจียดเวลา ไม่เคยแบ่งเวลามาหาคุณเลย พาคุณไปทานข้าว พาคุณไปเดินเล่น พาคุณไปดินเนอร์ พาคุณไปเที่ยวสถานที่สวยๆ ไม่เคยนะคะ อ้างว่ายุ่งเสมอ อ้างว่าติดงาน อ้างว่าทำธุระนู่นนี่นั่น ผู้ชายแบบนี้เขาไม่จริงใจหรอกค่ะ การที่เราจะคบใครสักคนนะคะ คนคนนั้นเขาต้องมีเวลาให้เรา ถึงแม้จะเป็นเวลาที่ไม่ได้มากก็ตาม แต่เขาต้องแบ่งเวลาที่มีค่าของเขาเนี่ยมาให้คุณ ดังนั้นแล้วถ้าเกิดสาวๆเจอผู้ชายที่ไม่มีเวลาให้คุณเลยนะคะ อย่าไปลงทุน อย่าไปทุ่มหัวใจให้ผู้ชายแบบนี้เป็นอันขาด เพราะคุณจะเสียน้ำตาเสียใจไปตลอดชีวิตค่ะ ข้อสอง ผู้ชายที่หายไปทั้งวันแล้วเพิ่งมาตอบแชท ผู้ชายที่หายไปทั้งวันนะคะ แล้วเพิ่งบอกว่าแบบ เฮ้ย ฉันเพิ่งเห็นแชทเธอแต่หายไปทั้งวันเลย เป็นไปไม่ได้นะคะ คนเราต้องถือโทรศัพท์ตลอดเวลา ไม่มีใครที่แบบไม่หยิบจับโทรศัพท์มาดูเลย อย่างน้อยๆนะคะ สามสิบ นาทีก็ต้องดูโทรศัพท์ เช็คโทรศัพท์แล้วว่าเออ มีใครส่งข้อความมาหรือเปล่า มีเอ่อเรื่องจำเป็นเรื่องสำคัญจากทางบ้านอะไรหรือเปล่า แต่คนที่เขาหายไปทั้งวันแล้วติดต่อไม่ได้เลย แล้ว บางคนอาจจะสองวันสามวันด้วยซ้ำ แล้วเพิ่งมาตอบแชทคุณผู้ชายแบบนี้ ไม่มีความจริงใจนะคะ คบไปก็เปล่าประโยชน์ คบไปก็เสียเวลานั่นเอง เพราะว่าผู้ชายแบบนี้คุณให้ใจไปแล้ว คุณจะเสียใจของคุณไปเฉยๆนะคะ เรื่องหัวใจเรานั่นเอง อย่าไปลงทุนกับผู้ชายที่ปิ้นป้อน ผู้ชายที่ไม่จริงใจแบบนี้ เพราะผู้ชายที่รักคุณจริงๆนะคะถึงแม้ว่าเขาจะยังไม่ตอบทันที แต่ สามสิบ นาทีต่อมา หนึ่ง ชั่วโมงต่อมา เขาต้องตอบอย่างแน่นอนนะคะ เขาจะตอบว่า เออ ฉันยุ่งอยู่นะ เดี๋ยวฉันโทรกลับหาเธออะไรแบบนี้ เพราะเขาไม่ต้องการทำให้คนที่รักเนี่ยกังวลใจหรือว่า เอ่อ คิดมากไปอะไรแบบนี้ ไม่ทำให้ผู้หญิงเนี่ยต้องครุ่นคิดหรือว่ากังวล ผู้ชายแบบนี้คือผู้ชายที่รักคุณจริงๆค่ะ ข้อสาม ผู้ชายที่ไม่เคยให้อะไรกับคุณเลย ข้อนี้ร้ายแรงมากๆ ผู้ชายแบบนี้ไม่ดีมากๆเลยนะคะ ไม่เคยให้ทรัพยากรอะไรกับคุณเลย ไม่ว่าจะเป็นเงิน ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ ให้คำแนะนำ ให้คำปรึกษา อยู่เคียงข้าง ไม่เคยให้เลย อ้างว่าไม่มีเงิน อ้างว่าแบบ อุ๊ย ตอนนี้แบบมีปัญหาด้านการเงิน ตอนนี้ใช้เงินไม่พอ นู่นนี่นั่น วันเกิดก็ไม่เคยซื้อของขวัญให้เลย วันสำคัญก็ไม่เคยซื้ออะไรให้เลย ผู้ชายที่ไม่แบ่งทรัพยากรของเขาให้คุณ จำไว้เสมอนะคะ ครูนุชบอกได้เลยนะคะว่าผู้ชายแบบนี้ไม่มีความจริงใจ เราไม่ควรลงทุนหัวใจของเรากับผู้ชายแบบนี้ เพราะผู้ชายที่รักคุณจริงๆ ถึงแม้ว่า เขาจะไม่ได้ร่ำรวยอะไร เขาจะไม่มีเงินมากมายอะไร เขาต้องซื้อให้แหละ ซื้อแบบเออเสื้อสวยๆ น่ารักน่ารักอะไรแบบถูกๆ ดอกไม้อะไรแบบนี้นะคะ เขาต้องซื้อให้เพราะเขาเนี่ยอยากเห็นแฟนที่รักยิ้มได้ อยากเห็นแฟนที่รักเนี่ยมีความสุขถึงแม้ว่าไม่ต้องแพงไม่ต้องหรูหราไม่ต้องแบรนด์เนมแต่เขาจะซื้อให้ตามโอกาสตามเวลาที่เหมาะสมดังนั้นแล้ว ถ้าเกิดว่าสาวๆมีผู้ชายสามข้อนี้นะคะ ที่คุณนุชพูดมาเนี่ยอย่าไปลงทุนหัวใจ อย่าไปเปลืองเวลาเปลืองตัวเปลืองอะไรก็ตาม อย่าไปเปลืองหัวใจกับผู้ชายแบบนี้นะคะ และถ้าใครนะคะไม่อยากที่จะเจอผู้ชายแบบนี้ในชีวิตเลยนะคะ อยากดึงดูดผู้ชายที่มีคุณภาพเลยในครั้งเดียว ตอนนี้คุณนุชทำหนังสือนะคะ เป็นหนังสือที่ เอ่อ เป็นคำพูดที่เราสามารถโปรแกรมจิตของเราให้ดึงดูดคู่รักที่มีคุณภาพได้ผู้ชายที่มีคุณภาพได้หนังสือแบบน่ารักมากๆเลยนะคะ ราคาเล่มละ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท จากราคาเต็ม หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ หรือว่าถ้าใครไม่อยากได้หนังสือนะคะ คุณนุชมีอีบุ๊กเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะคะ คุณสามารถดูในมือถือก็ได้ iPad ก็ได้นะคะ เอาไว้แบบ เอ่อ เวลาที่เรานั่งรถไปเนี่ยก็เปิดดูสะดวกมากๆเลย หรือว่าถ้าใครอยากได้ทั้ง อีบุ๊กหรือว่าหนังสือคุณนุชให้ราคาพิเศษนะคะ จากปกติราคาเต็มอยู่ที่ หนึ่งพัน กว่าแต่คุณนุชให้ราคา สี่ร้อยห้าสิบเก้า บาท ใครสนใจ inbox ได้เลยค่ะ